นมัตถุรัตนตยัสสะขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัยซึ่งเป็น รัตนะที่ประเสริฐสูงสุด กว่าบรรดารัตนะทั้งหลาย เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็ เป็นวันสิ้นปีวันที่31ธันวาคม พ.ศ. 2567 เป็นการปรารภบุญกุศล เนื่องใน วันสิ้นปีเราเรียกว่าส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ แต่อาตมาใช้หัวข้อบอกว่าสวดมนต์ข้ามปีทำดีข้ามชาติ มันต้องข้ามชาติอยู่แล้วทำดีเพราะกุศลเนี่ยอย่างที่กล่าวไปแล้วว่ากุศล เขาก็มี กำลังที่จะให้ผล อยู่3ลำดับด้วยกัน หนึ่งก็คือเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรมที่ให้ผลในปัจจุบันชาตินี้ สองเป็นอุปปัชชเวทนียกรรม ให้ผลในชาติ ที่สองแล้วก็อปราปรเวทนียกรรมให้ผลใน ตั้งแต่ชาติที่3เป็นต้นไป ถ้ายังมีกำลังอยู่ ตราบเท่าปรินิพพานก็เลยบอกว่า สวดมนต์ข้ามปีทำดีข้ามชาติเพราะกุศลไม่ใช่ให้ผลเฉพาะชาตินี้อย่างเดียว ยังให้ผลในภพชาติ ต่อต่อไปอีกด้วย สำหรับหัวข้อธรรมที่จะบรรยายในค่ำคืนนี้ก็สืบเนื่องมาตั้งแต่วันที่ 29 วันอาทิตย์ ได้ขึ้น บรรยายธรรมคู่กับท่านอาจารย์มหาสมบูรณ์ฉันทโกเจ้าวาดวัดเขาสนามชัยเรื่อง พุทธคุณหรือพุทธานุภาพ ก็ยังไม่จบสมบูรณ์เนื่องจากว่าเวลามีประมาณชั่วโมงครึ่งอยู่ แต่ว่าเนื้อหาสาระมีตั้ง36หน้า ยังไม่จบ เมื่อยังไม่จบนะก็เลยทิ้งท้ายรายการว่า จะมาต่อที่บริษัทสิรินทิพย์ นี่แหละบริษัทของโยมนี่แหละ นะ แต่ไม่ได้มาคนเดียว พระภิกษุที่มาร่วมกิจกรรมก็หลายรูป ก็เลยได้ พูดคุยกับ อาจารย์มหาสินชัยกันตสีโล ว่าเรา มาอธิบายขยายเนื้อความตรงนี้ นะเพื่อที่ให้จบ แบบสมบูรณ์ ตอนแรกคิดไว้2รูปโยมมีอาตมา1รูปแล้วก็มหาสินชัย1รูปพอดีมหากรัชยะนะหรือว่า ท่านบ่าว ได้เดินทางมาจากจันทบุรี นะกับท่านอาจารย์มหาสมบูรณ์แล้วก็ท่านเสรี นะไป จันทบุรีเนื่องโดยงานศพ นะลุงท่านอาจารย์มหาสมบูรณ์ ก็เลยได้ องค์ธรรมกถึกเพิ่มอีกองค์หนึ่ง จาก2รูปก็เป็น3รูปนะ ทีนี้เป้าหมายก็จะกระจายละงานนี้นะ <laughs> เป้าหมาย เราก็ได้ให้โยมเนี่ยไปถ่ายเอกสารมาพออาตมาอยู่ดูใน แท็บเล็ตเนี่ยมันไม่สามารถจะโน้ตอะไรได้ แต่ถ้าได้เอกสารแบบนี้ก็จะดีเพราะว่าสามารถที่จะเขียนเนื้อความอะไรที่ เราต้องการอธิบายเพิ่มเติมลงไปได้ จะเชื่อมโยงเข้ากับสูตรไหน ตัวอย่าง เอามาจากไหนเราก็สามารถที่จะ เชื่อมโยงได้ หลังจากกลับมาจากบูชาสักการะ ก็มานั่งดูอีกรอบหนึ่งจริงๆอาตมาอ่านไป3รอบแล้วนะเนี่ย เพราะก่อนที่จะ ขึ้นบรรยายกับท่านอาจารย์มาสมบูรณ์อ่านไป1รอบแล้วแต่ตอนนั้นอ่านแบบ คร่าวๆเพราะว่าเอกสารตัวเนี้ยท่านอาจารย์ให้กระชั้นชิด ก็หมายถึงว่าให้ในตอนเช้าแต่ไม่มีเวลาอ่าน เพราะวันนั้นสอนพระวินัย เช้าสอนวินัยแล้วก็ตอนบ่ายสอนวินัย ก็เลยไม่มีเวลาที่จะ อ่าน พอได้เอกสารชุดนี้มาก็มีโอกาสที่จะไข้ควรเนื้อหาสาระ นะธรรมะเกี่ยวกับเรื่องของ พุทธคุณ มีความลึกซึ้งโยมนะ และที่สำคัญก็คืออิงสภาวะด้วย เพราะว่าคุณของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นบัญญัติหรือปรมัตถ์ คุณของพระพุทธเจ้าเป็นบัญญัติหรือปรมัตถ์ เป็นปรมัตถ์ เพราะปัญญาคุณก็คืออะไร ปัญญาคุณก็คือปัญญินทรีย์เจตสิกไง กรุณาคุณคืออะไร กรุณาเจตสิกนั่นแหละ บริสุทธิ์ที่คุณก็คือปัญญาแต่หมายเอาปัญญาในอรหัตตมรรค นิยมเนี่ย ถ้าพูดถึงในส่วนของ คุณสามฉะนั้นคนที่จะฟังพอเข้าใจได้จะต้องมีพื้น อภิธรรม นะพอสมควรหรือถ้าหากว่าไม่มีพื้น ก็อาศัย ฟังบ่อยๆอยู่ เพราะบางคนฟังฉาบฉวย นะแล้วหาว่าอาตมาพูดมั่วว่าอย่างนั้นนะ อันนี้โดนกล่าวหาว่ามั่วอาตมาก็ยืนยันว่าอาตมาไม่ได้มั่ว เพราะว่าก็ดูมาดีแล้ว ใคร่ครวญมาดีแล้ว นะ แล้วที่สำคัญก็คืออภิธรรมก็เรียนมาแล้วด้วย สอนจบไปทั้ง5รุ่นรุ่นนี้เป็นรุ่นที่6โยม วิสุทธิมรรคก็ ว่าจะสอนอยู่นะจบมานาน แต่ว่าได้สอนอยู่นิเทศเดียวคือปัญญานิเทศ มาติกา ก็ยังไม่ได้สอน ที่เรียนจบมานะ ตอนนี้ก็สอนในส่วนของพระวินัย พระวินัยใช้เวลาเรียนกับ ท่านอาจารย์มหาสัมพันธ์ ปิยธรรมโมใช้เวลา3 ปี ที่วัดเขาสนามชัย แล้วก็บาลีนี่ก็เรียนนาน นะตั้งแต่หาดใหญ่สิทธาราม2 ปีมาวัดเขาสนามชัยปีหนึ่ง แล้วก็ได้ยินข่าวท่านอาจารย์มหาต่วนเปิดที่มูลนิธิแนบก็ตามไปเรียนอีก ท่านย้ายมาจากแดงก็ตามไปจากแดงอีก ก็เลยไปเรียนที่วัดจากแดงอยู่3 ปี แล้วก็ไปช่วยสอนอภิธรรม ที่วัดจากแดง อยู่3 ปีเหมือนกัน ญาติโยมที่เรียนก็จบไปรุ่นหนึ่งแล้วก็พระ ที่เรียนด้วยก็จบไป รุ่นหนึ่งก็เลยจบ2รุ่นที่ วัดจากแดงแต่วัดจากแดงเนี่ยอาตมาสอน ของโยมเนี่ยวันอาทิตย์วันเดียวโยม สอนวันอาทิตย์วันเดียวพอจบบาลีแล้วไอ้ที่เหลือ6 วันเนี่ย ค้นข้อมูล6 วันเพื่อสอนอาทิตย์วันเดียว ดู ธรรมสังคณีดูวิพัง วิภาวณีปรมัตถทีปณี วิสุทธิมรรค ดูหมดแหละ6 วันสอนวันเดียว ข้อมูลก็ล้นนะโยมนะ ล้นเลยถ้า6 วันสอนวันเดียวเนี่ยมันมีเวลา ใคร่ควรนะ ภาษาพระบางทีย่อยข้อมูล คำว่าย่อยข้อมูลก็คืออ่านแล้วก็สรุปประเด็นสรุปประเด็นสรุปประเด็นว่ามันคืออะไร ย่อยข้อมูล แล้วก็มีเวลาใคร่ควร เนี่ย ฉะนั้นคนที่จะฟังเรื่องนี้ พอจะเข้าใจสมควรก็ต้องมีพื้น พระอภิธรรมเพราะว่าอิงในส่วนของ สภาวธรรม คือในคำสอนพระพุทธเจ้าถ้าเราจะสรุปพระไตรปิฎกมันจะมี คาถาอยู่สองอย่างคือสมมติคาถากับปรมัตถคาถานะ ในพระไตรปิฎกเนี่ยจะพูดสองก็ได้ ถ้าสมมติคาถาก็คือพูดถึงสัตว์บุคคล นะพระอานนท์พระสารีบุตร หรือแม้แต่คำว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคำพูดนี้นะ เพื่อที่จะสื่อสารกันอันนี้เขาเรียกว่า สมมติสัจจะ หรือว่าสมมติกถา แต่ถ้าว่าเป็นในส่วนของปรมัตถคาถาเนี่ยจะพูดถึงพวกขันธ์อายตนะ ธาตุอริยสัจนะตัวสภาวะธรรม รวมถึงคำว่าจิตเจตสิก รูปหรือว่านิพพานอันนี้เป็นในส่วนของ ปรมัตถกถา หรือเรียกว่าปรมัตถสัจจะก็ได้เพราะเป็นคำพูดที่สื่อไปถึงตัวสภาวะธรรมตัวสัจธรรม ถ้าหากว่าใคร ศึกษาเราเรียน มาบ้างก็จะสามารถทำความ เข้าใจเรื่องนี้ได้ดีว่าผู้พูด หรือผู้แสดงเนี่ยพูดถึง อะไรแต่ถ้าหากว่า ไม่มีพื้นเลยเนี่ยก็จะฟังยากนิดหนึ่ง ฟังยากอาจจะเข้าใจในบางส่วนไม่เข้าใจทั้งหมดแต่ถ้าเรียนมาเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจได้ ทั้งหมด นะตามกำลังความสามารถของแต่ละ คนแต่ละท่าน ในพระสูตรสูตรหนึ่งชื่อว่าปฏิชนสูตรโยม ที่พระพุทธเจ้าได้พูดถึงว่าด้วยสิ่งที่ เปิดดี ปิดไว้ไม่ดี อะไรเปิดดีปิดไว้ไม่ดี คือมันมีคู่กันนะแต่อาตมาจะพูดในส่วนของ การเปิด พระองค์ได้ตรัสไว้ว่าของสามอย่างนี้เปิดเผยดีปกปิดไม่ดี ของสามอย่าง มีอะไรบ้างหนึ่งก็คือ จันทรมณฑลดวงจันทร์ ดวงจันทร์เนี่ยเปิดเผยจะรุ่งเรืองมีความงดงามถ้าเมื่อใดก็ตามมีเมฆมีหมอก มีราหู ไปอมเนี่ย ดวงจันทร์ก็จะไม่มีความงดงามโยม เห็นว่าเวลาที่พระจันทร์เต็มดวงไม่มีเมฆหมอกเนี่ยพระจันทร์จะมีความสวยงาม มีสว่างไสวใครเห็นก็ชื่นชมยินดี อันนี้อย่างที่หนึ่ง อย่างที่สอง สุริยมณฑลหมายถึงดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์เขาจะมีเดชก็ต่อเมื่อไม่มีอะไรปิดบังเขา ถ้าว่ามีเมฆมีหมอกฝนครึ้มอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะ ไม่มีเดช ไม่มีแสงถึงแสง จะสาดส่องมาก็ลำไร นะเพราะว่าเมฆหมอกเหล่านั้นทำให้ดวงอาทิตย์เนี่ย อับแสงไป สองอย่างนะ อย่างที่สามก็คือพระธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้ว เปิดเผย ดี ปิดบังไว้ไม่ดีโยม คำว่าเปิดเผยก็หมายถึงว่า เป็นการนำมากล่าวนำมาแสดงชื่อว่าเป็นการ เปิดเผยธรรมวินัย แต่ มี ภิกษุบางรูปหรือว่า อุบาสกบาสิกาบางท่านอาจจะเปิดเผยแต่อาจจะไม่ทั้งหมดโยมโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของศีลนี่นะ ก็ไหนบอกว่าเปิดเผยดีแล้วเปิดเผยแล้วมีปัญหา <laughs> อันนี้ไม่ได้มีปัญหากับธรรมวินัยนะโยมนะมีปัญหาเฉพาะ บุคคล ทั้งที่พระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าเป็นของที่บริสุทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ศีล ก็ควรที่จะเปิดเผยแล้วก็เปิดเผยทุกเรื่องแบบตรงไปตรงมาด้วยนะ ไม่ใช่เปิดเผยแล้วบิดเบี้ยวนะไปปรับเปลี่ยน ของท่าน อาตมาเคยพูดเสมอว่า ใครก็ตามไปประยุกต์หรือว่าไปปรับเปลี่ยนธรรมวินัยเนี่ย ไอ้การที่ธรรมวินัยนั้นถูกประยุกต์หรือปรับเปลี่ยนอันนั้นจะไม่ใช่ธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า ใครปรับเปลี่ยนก็เป็นของคนนั้นโยมนุช สมมติอาตมาเปลี่ยนนะ พออาตมาเปลี่ยนปุ๊บอาตมาไม่ชอบใจประพฤติปฏิบัติไม่สะดวกเปลี่ยนปุ๊บ ไอ้การเปลี่ยนเนี่ยเป็นของใครเป็นของอาตมาแล้ว เนี่ยไม่ใช่ของพระพุทธเจ้าแล้วนะโยม ใครเปลี่ยนก็เป็นของบุคคลนั้น อันนี้แหละที่ท่านบอกว่า ธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้า แสดง มันจะอันตรธานไปเพราะเหตุนี้แหละ เพราะของใหม่ มันจะไปแทนของเก่า ของเก่าก็จะถูก เลอะเลือนไปเพราะไม่เอาไงไม่เอาของเก่ามันต้อง ปรับเปลี่ยนต้องประยุกต์ก็ไหนบอกว่า ธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ตรัสไว้ดีแล้วไง ไอ้คำว่าดีก็หมายถึงว่าไม่ปรับไม่เปลี่ยนไม่เพิ่มเติม นี่แหละเขาเรียกว่าของดี ถ้าอะไรที่ดีอยู่แล้วเนี่ยเราจะไปตัดออกไหมไม่ตัดออกจะต้องเพิ่มเติมไหม ไม่ต้องไปเพิ่มเติมมันดี ถ้ายังมีการ ปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมแสดงว่าของนั้นไม่ดี จึงต้องมีการเปลี่ยน ใช่ไหม แล้วใครไปเปลี่ยนน่ะปุถุชน ปุถุชนคนมีกิเลส ไปปรับเปลี่ยนธรรมะของบุคคลไม่มีกิเลสโยม มันก็เข้าข้างตัวเองไอ้แบบนี้นะ มันเข้าข้างตัวเอง คือการประพฤติปฏิบัติตามคำสอนเนี่ยเราควรที่จะ น้อมนำพาชีวิตเนี่ยเข้าสู่ธรรมวินัยจะได้ประโยชน์นะ ไม่ใช่ปรับธรรมวินัยเข้าหาชีวิตเรา ถ้าเมื่อใดก็ตาม ปรับธรรมวินัยเข้าหาชีวิตเรานะ อันนี้อาตมาบอกว่าเจ๊ง เจ๊งเลย ทำไมจึงเจ๊งล่ะ ก็ไปปรับเปลี่ยนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปปรับเปลี่ยนวินัยของสัพพัญญูผู้มีกิเลสที่บำเพ็ญบารมีมา สี่อสงไขยยิ่งได้แสนกัป ไปปรับเปลี่ยนของท่านแล้วเราเป็นปุถุชนเนี่ย บำเพ็ญอะไรมา ก็จะมีบ้างนิดหน่อย ใช่ไหมแล้วกิเลสก็ยัง หนาแน่น รู้ได้ไงว่าหนาแน่นเพราะปุถุชนไงปุถุชนแปลว่าผู้หนาแน่นด้วยกิเลส คือยังกิเลสให้เกิดขึ้นมากมายอยู่ เดี๋ยวก็ราคะโทสะโมหะใช่ไหมล่ะ ตอนฟังธรรมนี่ก็ทรงคือแหละ ทรงคือ แต่ถ้ากิเลสกุ้มลุมเมื่อไหร่อันนั้นทรงไม่คือแล้ว ทรงไม่คือแล้ว มันจะเป็นในลักษณะแบบนี้ งั้นเราก็ควรที่จะนำพาชีวิตอันเนี้ย น้อมเข้าไปหาธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ปรับเปลี่ยนธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าเข้าหาชีวิตของเรานะ เพราะเราประสงค์ที่จะพ้นไปจากทุกข์ในสังสารวัฏ เราก็ควรที่จะดำเนินตามปฏิปทาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรง แสดงอยู่ บุคคลที่ดำเนินปฏิปทา ตามข้อปฏิบัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย พ้นทุกข์ไปไม่รู้เท่าไหร่แล้ว แต่คนที่ปฏิบัติสวนทางเนี่ยไปอบายไม่รู้เท่าไหร่เหมือนกันนะ โยมนุชนะพระเทวทัตก็ดื้อแหละ พระเจ้าบอกก็ไม่ฟังทั้งๆที่ก็บวชเจาะจงพระเจ้าอาตมาก็แปลกนะ กิเลสของคนเนี่ย ดื้อโกกาลิกะก็ ดื้อ แม้แต่เอรกะปัตตะอันนั้นก็พลาดนั่นอันนั้นเกี่ยวเรื่องความผิดพลาดจนถึงปากัปปิละใช่ไหมที่ เกิดในสมัยพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะองค์นี้ทรงพระไตรปิฎกนะ แต่ว่าก็ดื้อไปคัดค้าน ธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ ไปตำหนิติเตียนสุดท้ายก็ ต้องไปอบายเพราะกิเลสของตัวเองนะ สัตว์ที่จะไปสู่สุคติหรือทุคติเนี่ยไม่ได้ไปเพราะเหตุอื่นโยม ถ้าไปสุคติก็เพราะบุญของตัวเองทำ ไปทุคติก็เพราะ กิเลสหรืออกุศลที่ตัวเองทำนะ ไม่มีใครสามารถที่จะ แช่งหรือว่าให้พรแล้วเราไปสุคติได้ นะขอให้ไปที่ชอบที่ชอบเถิดเนี่ยทำชั่วมาทั้งปีมันจะไปที่ชอบได้ยังไงล่ะมันก็จะไปที่ไม่ชอบนั่นแหละ <laughs> นั่นก็เป็นความปรารถนา แค่นั้นเองโยม มันขึ้นอยู่กับ เหตุแล้วก็ผลนะถ้ามันไปที่ชอบตามคำบุคคลนั้นได้บุญจะมีประโยชน์อะไรเราทำบุญไปทำไม ก็ปรึกษากันเองเนี่ยใครไปก่อนถือว่าอวยพรให้ฉันไปที่ชอบที่ชอบนะ ฉันจะได้ไปที่ไม่ชอบ มันเป็นไปไม่ได้อยู่ มันขึ้นอยู่กับสภาวะของบุญแล้วก็ บาป ที่จะเป็นตัว ส่งผลว่าจะไปสุคติหรือทุคติฉะนั้นธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าเนี่ยที่พระองค์ทรงประกาศเปิดเผยจึง รุ่งเรืองอยู่ ยิ่งแต่เรามีความรู้มีความเข้าใจมากเท่าไหร่เนี่ย เราก็จะ นำพาชีวิตของเราเนี่ยไปในทิศทางที่ ถูกที่ต้องได้มากเท่านั้น แล้วคนที่ทรงจำพระธรรมคำสอนพระพุทธเจ้านะ เหมือนกับเจดีย์อย่างหนึ่งเรียกว่าธรรมเจดีย์นะโยมนะ คนที่ทรงธรรม ซึ่งเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า หรือว่าระลึกนึกถึงพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเนี่ยใจของบุคคลนั้นเหมือนกับเจดีย์ก็แสดงว่าคุณของพระพุทธเจ้าเนี่ย ได้สถิตอยู่ในใจของบุคคลนั้น ได้สถิตในที่นี้หมายถึงโดยความเป็นอารมณ์นะ ให้ระลึกนึกถึง ไม่ใช่ว่าคุณของพระพุทธเจ้าไปอยู่ในใจของเราจริงๆนะไม่ใช่เพราะว่าคุณของพระพุทธเจ้าก็อยู่ในกระแสชีวิตของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่เราอาศัยธรรมวินัยเนี่ยเป็นช่องทางในการระลึกนึกถึง คุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า